สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 24 เดือน 8 2565 กับแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 23 วันที่ 23 แนวทางได้รูดไปเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัย PPFC หลายๆเนาะจ้า แอดจอยอยากบอกว่าเมื่อนี้เป็นความผิดของแอดจอยเองก็ว่าได้เพราะว่า วันที่ 23 นิเคอิรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือ แอดจอยสลับรอบสลับเลขเด่นเลขรูดจ้ะรอบเช้าแอดจอยคำนวณได้0กับ9ส่วนรอบบ่ายแอดจอยคำนวณได้0กับ1แอดจอยไปเอา01ขึ้นรอบเช้าเอา09มารอบบ่ายผลมาออกรอบเช้า6 9 2 9 2อยู่ในรอบบ่ายตรงๆ92ตัวเต็มๆเน้นๆกันเลยทีเดียวมื้อนี้ก็เป็นความผิดครั้งยิ่งใหญ่ของแอดจอยอีกแล้ว จะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้แนวทางได้หลุดไปเนาะจ้า เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่24กันเลยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารอบเช้ามื้อนี้จะให้เด่นอยู่ที่9 8รอบเช้า98รูดจ้า94 95 97 96 90สำหรับเด่น8รูด8มื้อนี้อยู่ที่82 84แนวทางนี้เคอีช่วงนี้ก็ยังแบบตะเปะตะปะอยู่เนาะจ้ะเนาะพี่ๆซีจ้ะ กะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า86สำหรับวันที่23ถ้าแอดจอยบ่ไปสลับเลขเด่นเลขรูดก็เข้าไปรอบเช้า92ตรงๆเนาะจ้าโอ้ย เหลือใจเจ้าของจะเว้ามาคิดมาแล้วก็ได้54รอบบ่าย54รูดจ้า5มี52 54 59 56 53 เด่น4รูด4มี42 46 47 48 49สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า 90 95 94 82 87 86 59เอามื้อนี้ก็ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนเนาะจ้าสำหรับ FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่มีโชคบ่มีลาภก็ฝากตามต่อเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้ารับชมไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้าอย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่งทิ้งน้องแอดจอยเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับ นิเคอิมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเท่านั้นเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า